Read around
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Read Aloud นะคะ เรากำลังอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันค่ะ 100 ข้อสงสัยไขปัญหาโรคมะเร็งค่ะ
จากช่วงที่แล้วนะคะเราได้ทำความรู้จักกับโรคมะเร็งและวิธีการรักษานะคะการเลือกข้อมูลและก็การตัดสินใจไปแล้วคราวนี้เราจะมาชวนคุณผู้ชมอ่านบทที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้นรู้สึกสบายขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีความสำคัญนะคะไม่แพ้กับการรักษาเลยทีเดียวค่ะเพราะเกี่ยวข้องกับการดูแลจิตใจของผู้ป่วยด้วยค่ะ
ซึ่งในบทนี้นะคะก็มีคำแนะนำดีๆที่ทำให้เราสามารถจัดการในเรื่องของการผ่อนคลายกิจกรรมที่ควรทำแล้วก็การนอนหลับให้กับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีค่ะ จะปวดมากไหมบรรเทาอาการปวดได้ด้วยวิธีใดบ้างเป็นคำถามยอดฮิตเพราะอาการปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในผู้ป่วยมะเร็งซึ่งสาเหตุของอาการปวดนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเนื้องอกถ้าก้อนเนื้องอกมีการเจริญเติบโตหรือแพร่กระจายก็อาจกดเบียดอวัยวะข้างเคียงหรือกดทับเส้นประสาทได้ดังนั้นเมื่อเกิดอาการปวดขึ้นต้องแจ้งแพทย์หรือพยาบาลทันทีไม่ว่าอาการจะรุนแรงมากน้อยเพียงใดโดยพยายามบอกรายละเอียดให้ถูกต้องชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อแพทย์จะได้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกวิธีบำบัดและติดตามผลการรักษาต่อไป ส่วนคำถามที่พบบ่อยอีกคำถามหนึ่งคือถ้ารู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาจะทำอย่างไรให้มีแรงมากขึ้น อาการอ่อนเพลียเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยมะเร็งซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุทั้งจากตัวโรคเองการรักษาที่ได้รับผลข้างเคียงภาวะเลือดจางกินอาหารหรือดื่มน้ำได้น้อยลงนอนหลับยากอารมณ์หงุดหงิดหรืออาการปวดเรื้อรังข้อแนะนำคือนอนให้มากขึ้นหรือพักผ่อนในช่วงระหว่างวันแต่ผู้ป่วยก็ต้องผลักดันตัวเองให้กระฉับกระเฉงมากเท่าที่จะทำได้เพราะการนอนอยู่บนเตียงทั้งวันกลับจะทำให้อ่อนแอลงและยังมีข้อมูลสนับสนุนด้วยว่าการออกกำลังกายจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกมีพลังมากขึ้นโดยกุญแจสำคัญคือผู้ป่วยต้องหาจุดสมดุลระหว่างการพักผ่อนกับการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันให้เหมาะสม
นอกจากเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมตัวรับมือนะคะ นั่นก็คือผลข้างเคียงจากการรักษาค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะอาจเกิดปัญหากับระบบหายใจนะคะระบบย่อยอาหารความไม่รู้สึกหิวหรืออาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปอ่านคำแนะนำเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะคะ เกี่ยวกับการหายใจโภชนาการ การย่อยอาหาร และการปัสสาวะที่มีผลข้างเคียงจากการรักษาด้วยกันค่ะ คำถามแรกของเรื่องนี้คือถ้าหายใจลำบากจะทำอย่างไร ในผู้ป่วยมะเร็งอาการหายใจลำบากอาจเกิดจากตัวโรคมะเร็งเองจากการรักษามะเร็งเช่นมะเร็งทำลายปอดและการรักษามะเร็งปอดด้วยรังสีบำบัดการให้เคมีบำบัดหรือการผ่าตัดปอดหรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่นเช่นมีลิ่มเลือดอุดกั้นปอดติดเชื้อในปอดหัวใจล้มเหลวภาวะเลือดจางหรือความตึงเครียดและกังวลใจ ซึ่งวิธีลดอาการนี้ที่ดีที่สุดคือรักษาที่ต้นเหตุและแพทย์อาจสั่งยาบรรเทาอาการหรือการใช้ฝังเข็มกดจุดหรือการฝึกหายใจปัญหาต่อมาที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือทำอย่างไรหากมีอาการท้องผูกเพราะผู้ป่วยมะเร็ง95% จะมีอาการท้องผูกในช่วงใดช่วงหนึ่งของการรักษาซึ่งอาจถ่ายท้องนานๆครั้งหรือมีอาการถ่ายไม่สุดอุจจาระแข็งหรือถ่ายลำบากซึ่งสาเหตุก็มาจากทั้งโรคมะเร็งเองหรือเกิดจากการใช้ยาเคมีบำบัดบางอย่างรวมทั้งการมีอายุมากกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ลดลงดื่มน้ำน้อยกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารไม่เพียงพอและอีกหลายสาเหตุส่วนการป้องกันและการรักษาท้องผูกมีหลายวิธีทั้งทำตารางการขับถ่ายไม่กลั้นอุจจาระกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงดื่มน้ำ 6-8 แก้วและออกกำลังกายก็จะช่วยให้ลำไส้เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ นุงหนิงอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะทำให้นึกถึงน้องคนหนึ่งที่หนุ่งหนิงรู้จักนะคะคุณแม่เขาเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะแล้วตัวน้องเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะดูแลคุณแม่อย่างไรค่ะบางทีนะคะคุณแม่ไม่ยอมทานอะไรเลยค่ะเหนื่อยแล้วก็ไม่มีแรงค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ น้องหนูหนิงอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้ไปฝากเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ย่อมน่าเสียดายนะคะที่หนังสือเล่มนี้ยังไม่ได้ออกมาตอนนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหนุ่งหนิงถ่ายรายการเสร็จนะคะหนุ่งหนิงคงต้องซื้อหนังสือเล่มนี้ไปฝากน้องเขาแล้วล่ะค่ะ
อืม นับเป็นของฝากที่มีประโยชน์มากเลยค่ะน้องหนุ่งหนิงเพราะการที่เราแค่เล่าให้เขาฟังเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะลืมได้ค่ะแต่ถ้ามีหนังสือเล่มนี้ไปให้เขาอ่านเนี่ยมันก็เหมือนเป็นคู่มือประจำบ้านติดขัดหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็สามารถหยิบมาอ่านได้ตลอดเวลาค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะเราสองคนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบกับโรคมะเร็งนะคะให้มีแรงลุกขึ้นสู้นะคะแล้วก็มีความสุขกับชีวิตค่ะและตอนนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ